สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง I Love Checkin by แม่ริมนะคะ วันนี้นะคะแม่ริมอยากจะขอนำเสนอสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ถ้าไปทางปางช้างแม่แตงก็จะพบกับสถานที่นี้นะคะ นั่นก็คือดูดอย Coffee House นะคะ แม่ตะมาน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่สวยอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งจะกินกับธรรมชาติมากนะคะ อยากให้ทุกคนมีโอกาสนะคะ ได้ใช้เส้นทางที่ปางช้างแม่แตง ก็สามารถที่จะแวะที่นี่ได้นะคะ ที่นี่นะคะเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ที่จะดูดอยนั้นความหมายคือว่าเป็นร้านกาแฟดูดอย คือนั่งแล้วก็หันไปทางดอยนะคะ ซึ่งจะเห็นดอยที่สวยงามนะคะ แล้วระหว่างนั้นก็จะมีลำธารนะคะ กั้นระหว่างดอยอยู่นะคะ ซึ่งเป็นลำธารของแม่แตงที่สามารถทำล่องแก่งล่องแก่งได้นะคะ ซึ่งร้านกาแฟดูดอยคอฟฟี่เฮาส์แม่ตะมาน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ธรรมชาติใกล้ตัวเรามากนะคะ มาดื่มด่ำกับบรรยากาศความสดชื่น ท้องฟ้าขุนเขาและสายน้ำที่ร้านกาแฟนี้นะคะ จะเสิร์ฟกาแฟรสชาติหอมๆนะคะ กาแฟสดนะคะ แล้วก็จะมีอาหารนะคะ ให้ขายนะคะ เป็นอาราคาร์ทตามสั่งตามสั่งได้นะคะ อาหารรสเยี่ยมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนั่งที่นั่งมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็มองภาพวิวสวยๆนะคะ เคียงดอยนะคะ ติดริมแม่น้ำ ขอบอกนะคะว่าร้านกาแฟร้านเนี้ยติดริมแม่น้ำจริงๆนะคะ ซึ่งสามารถลองไป เอาเท้าไปแช่กับแม่น้ำได้เลยนะคะ ซึ่งแม่ริมขอบอกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่สวยอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วรสชาติอาหารก็อร่อยนะคะ ที่วันนั้นเราได้รับประทานนะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเอ่อเบอร์ติดต่อสถานที่ไว้ได้นะคะ ในกรณีที่จะจัดกรุ๊ปจัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รับเช่นเดียวกันนะคะ ไม่เก็บค่าเข้าชมสถานที่นะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยวยังไงแม่ริมจะแปะลิงก์ให้นะคะ ก็เปิดทำการทุกวันนะคะ เจ็ดวันเลยนะคะ ถ้ายังไงแล้วสามารถตรวจสอบได้นะคะ การตกแต่งภายในบริเวณสวนของเขาเนี่ยเขาก็จะเน้นถ้วยนะคะ ซึ่งเป็นรูปทรง ถ้วยกาแฟทรงยักษ์นะคะ หลากหลายนะคะ ตั้งตั้งสลับกันไปนะคะ เป็นสถานที่สวยที่หนึ่งนะคะ ที่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากเลยนะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยเอออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสแวะไปดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินได้นะคะ กับสถานที่นี้เป็นสถานที่สวยมากอีกที่หนึ่งนะคะ ที่แม่ริมขอบอกว่าต้องติดดาวนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่รับชม I Love Checkin by แม่ริมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ แล้วถ้าต้องการที่จะดูคลิปแม่ริมไปนานๆเนี่ยให้กด Subscribe หน่อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามขอให้แฟนคลับของแม่ริมมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย